สวัสดีครับพบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับตอนนี้เราอยู่ที่หัวลำโพง ขบวนที่กำลังออกคือขบวนเก้าอุตราวิถีนะครับทำขบวนโดย Hitachi สี่ห้าสองหนึ่ง ให้สัญญาณแล้วก็ขับเคลื่อนออกไปครับ ทำขบวนโดย Hitachi สี่ห้าสองหนึ่งฮะเสียงกระหึ่มขบวนเก้า กรุงเทพเชียงใหม่ ขอให้เดินทางโดย ปลอดภัยแล้วก็สวัสดิภาพทุกท่านนะครับ มองเข้าไปข้างในนี่ต่างชาติเยอะนะฮะ กรุงเทพเชียงใหม่ขบวนรถ CNR เงียบและนิ่มมากนะฮะ เป็นขบวนรถที่ถือว่าตอนนี้ก็หรูหราที่สุดแล้วนะครับ ที่เป็นขบวนโดยสารนะฮะ กรุงเทพเชียงใหม่ มุ่งหน้าไป ยมราชสามเสนบางซื่อนะฮะแล้วก็ บางเขนหลักสี่ดอนเมือง สุดปลายทางที่ เชียงใหม่ครับ คันที่สิบสามนะฮะมีสิบสามคัน จบแล้วนะครับสำหรับวันนี้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยก็รายงานจากหัวลำโพงขบวนเก้าอุตราวิถีกรุงเทพเชียงใหม่สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ